มามันก็มีหลายอย่างนี่เห็นบ่ดอกสวยบ่สนะพี่น้องนี่แหละคือเห็ดไข่ออกอ้อมจอมปลวกไปหาเบิ่งเลาะไล่ทางอีกคุณสมบัตินั่นขนาดย่างเบิ่งซื้อกับบุพี่น้องเพราะว่าคันจอมปลวกนี่มันก็เป็นเป็นเป็นโพนเนาะเหยียบลงกับเป็นหลุมลงนะแม่พี่น้อง ยังอยู่ไล่ทางอยู่ค่ะทุกคนมาเบิ่งความสมบูรณ์ขีดอ่าไส้เดือนคอนโดไส้เดือนพี่น้องอันนี้ก็คือเห็ดพี่น้องเห็นบ่นี่เก็บไปแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่แต่ละดอกถึงว่าดอกน้อยเพิ่นก็อยากออกพี่น้องนะคะเพิ่นก็อยากออกอันนี้คือขอบถนนพี่น้องขอบถนนมีก้อนหินนะคะพี่น้องนี่
งวดงวดเฮายางวางชั่วโมงหนึ่งเห็นนี่อันออกขึ้นมาอีกแล้วนี่ไต่ไต่นี่ไต่นี่ไต่หินน่ะ
เพิ่นไม่บ่ ไหน
นั่นเขาก็ขึ้นงวดแรกบ่เห็นนะ
โอ้ยนั่นพี่น้อง นี่เมื่อกี้นี่กะให้เบิ่งดอกนี่อันนี้ล่ะคือเห็ดน่ะขึ้นขึ้นเร็วคือคุณสมบัติบอกบางดอกนี่ขึ้นข้าวเดียวชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนี่ในเห็นบ่จังดอกนี่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดช่วงที่คุณสมบัติย่างยามมื้อเช้ามาบ่ดีเอาไปไปออกโผล่ขึ้นมาตัวนี้ขึ้นใหม่ค่ะทุกคนขึ้นใหม่เบิ่งดอกนี่ดูบัดทีนี้ มาเบิ่งดอกนี่พี่น้องเห็นบ่
สองดอก
ว้ายสองดอกนี่พี่น้องดอกหนึ่งเอ๊ะดอกนี่เป็นเป็นเป็นถือนั่นนี่ยังนี่สวยป่ะพี่น้องนั่นอีกดอกหนึ่งนั่นนี่คือโขดหินแล้วก็ไล่ทางหินเด้อพี่น้องหินอ่าอันนี้คือไล่ทางพี่น้อง กระจำ
ได้ดอกเถาๆมา เทียใส่รถ
อ่านี่แหละที่เฮา
หรือขยำใส่เขา
ขยำลงข้างทางพี่น้อง
ขยำข้าวเหนียวนี่ละบ่ต้องข้าวเจ้าข้าวหยังดอก
อ่า <laughs> นี่พี่น้องอันนั้นคือดอกกระเจียวสมบูรณ์สวยงามพี่น้องดอกกระเจียวเอาให้ทุกคนเห็นดอกกระเจียวนะคะความสวยงามต้นสักนี่คือลายทางเด้อพี่น้องลายทางเห็ดเฮาเก็บทุกปีคันได้ออกลายทางนี่บอกให้เลยว่าดอกใหญ่เห็ดออกลายทางดอกใหญ่ออกในป่ากะดอกใหญ่ทุกคนจะเห็นว่าบ้านสวนจำปาสารเก็บเห็ดยามไหนร่นตะกร้ามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องอ่ะนี่ล่ะคนรอคนขยันเฮ็ดจังได๋สิอยู่ซื่อๆเป็นเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆนี่นะคะทุกคน พี่พ่อ มื้อวานนี้ได้ดอกใหญ่อยู่เหงาจิกเอ้ยเหงาซาดต้นซาดนี่บอกเห็นแล้วว่า เห็ดออกดีพี่น้องต้นซาดนี่ละตระกูลกับต้นยางแม่นบ่ตระกูลเดียวกันกับต้นยางแม่นบ่อ่าเห็ดพวกอันนี้พวกนี้เนาะ
นี่นี่เบิ่งเลยอันซุ่มงามคักนี่งามมันสีงามก็งามสิล่ะ
นี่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 พี่น้องอ่าเคยเห็นบอกคุณสมบัติเคยเห็นเบิ่งอันนี้ต้นผักหวานนี่คือร่องน้ำฝนตกมาใหม่ๆนี่เห็ดบ่ไงเนาะคันฝนตกมาใหม่ๆนี่ถนนเฮานี่มันเป็นดินแก่นๆเพิ่นก็สิไหลหาดลงข้างไหลลงข้างเห็ดออกดอกแรกคือหม่องนี่พี่น้องต้นต้นสาดใหญ่นี่แล้วก็ข้างต้นกรุงนี่ล่ะเห็ดดอกแรกที่เฮาเห็นจริงๆในป่าออกก่อนบ่ออกพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ใจเพราะว่าฝนเพิ่งตกสองเที่ยวสามเที่ยวลงไทยเฮาขี่รถไปมาพอโวขึ้นมาพอโวคือจังซี่แหละพี่น้องไผสิบ่เห็นแม่นบ่เอาขี่รถมานี่เห็นได้พี่น้องนี่ดอกจังซี่เลยมือปักหมุด
เที่ยงเที่ยงบาน
ปักหมุดที่คุณสมบัติเอาให้เบิ่งเห็ดดอกแรกประมาณนี้เลยพี่น้องประมาณนี้เลยสวยงามเลยเห็นบ่คะนี่ความสวยงามของเห็ดบ้านสวนเฮาจะอยู่ประมาณนี้ขี่รถออกมานี่ผู้ใดก็ต้องเห็นพี่น้องคันเฮาปล่อยไว้นี่เที่ยงนี่ดอกจะสวยงามแม่นบ่คะดอกจะสวยงามมากเลย
เที่ยงบ่เอา มื้อนี้วันที่เท่านั้นก็ยังบอก
ฮะ
มื้อนี้วันที่เท่านั้นก็ยังออกหลายอยู่
มื้อนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมพี่น้องคันเป็นคุณสมบัติไลฟ์สดหั่นก็ทุกคนก็จะเห็นเลยว่ามื้อนี้วันที่สิบสามมื้อนี้คุณสมบัติก็จะกลับโคราชพี่น้องอันนี้เอามาให้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งบ้านสวนเออดอกนึงแม่น พี่น้องเดี๋ยวสิเห็นบ่คุณสมบัติเพิ่นลงไป คุณสมบัติอยากให้เบิ่งว่านี่คือพื้นที่บ้านเฮาออกมาพี่น้องออกมาถนนนี่ออกเบิดได้พี่น้องบ่แม่นมีแต่เส้นนี้เด้ บ่แม่นมีแต่เส้นนี้เส้นนั่นก็ออกต้นจิกแห่งออกดีต้นกอกต้นสักต้นสาดออกเบิดพี่น้องเฮ็ดเฮาออกไปเบิดเลยเพราะว่าเชื้อมันกระจายไปเบิดทุกส่วนของบ้านสวนเฮาแล้วดอกนึงอ่ะเดี๋ยวลูกให้เบิ่งก็ได้พี่น้องอ้าวนี่เด้มันบ่แม่นแต่สองดอกนั่นเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่กำลังเห็นพี่น้องนี่แหละคืออีกบ่เกิน สองสามมื้อนี่เฮ็ดเฮาสิงามเพราะว่าหยังอากาศได้แล้ว <coughs> เบิ่งค่ะทุกคน บรรยากาศได้แล้วบรรยากาศหยังบรรยากาศอึมครึมบรรยากาศฮ้อนๆเอาๆจังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดเฮาจะออกดีนะคะมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์คุณสมบัติอ่าเก็บเห็ดเรียบร้อยก็จะได้เดินทางกลับโคราชพี่น้องนะคะสิให้แต่เพาะคนรอคนขยันอยู่บ้านสวนตอนนี้ให้น้ำทุเรียนอยู่พี่น้องเห็นบ่ตอนนี้เฮาให้น้ำทุเรียนอยู่ทุเรียนสวนนี้จะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง
ว่าใส่ปุ๋ยว่าใส่ปุ๋ย
อ่ามื้อวานนี่คุณสมบัติใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยเพราะว่า
อันนี้มันเป็นดินเหนียวอะคักเลยนี่
มันก็เลยบ่งามบ่
แม่นดินเหนียว
อืม อันนี้คือ
แต่ว่าตายยากแต่ว่าหังบ่งาม
บ่ขึ้น <laughs> จริงๆแล้วบ้านสวนเฮาปลูกได้หลายอย่างพี่น้องกระท้อนต้นนั้นกระดกพี่น้องแล้วก็อ่าอันนี้คือต้นทุเรียนแล้วก็กล้วยอันนี้คือเป็นกล้วยเล็บมือนางเด้อพี่น้องกล้วยเล็บมือนาง
ดินเหนียว
ปีนี้อินทผลัมเฮาบ่ได้ผลปีที่แล้วงามเลยเด้อพี่น้องต้นละสี่จันห้าจันลงไทยปีนี้บ่ได้เพราะว่าปวกเจาะแต่ว่ามื้อวานนี่คุณสมบัติเอาปุ๋ยใส่เพราะว่าเห็นยอดเพิ่นตั้งขึ้นใหม่พี่น้องต้องสาสางใหม่จริงๆอินทผลัมเพิ่นมักน้ำนะพี่น้องเนาะบ้านสวนเฮาขาดแคลนเรื่องน้ำพี่น้องขาดแคลนเรื่องน้ำแม่นเฮาเจาะสางเฮาขุดน้ำสางอ่าขุดสระก็บ่พอใช้เพราะว่าเฮามีพื้นที่หลายเติบปลูกการเกษตรได้หลายอย่างพี่น้องก็มีทั้งผลไม้มีทั้งอ่าเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องน้ำนี่สำคัญสำหรับการเกษตรคันไผบ่มีน้ำต้องทำใจนะคะทุกคนปลูกขึ้นมาแล้วคันบ่มีน้ำหดมันสิบ่อยู่น้ำเฮานะบ่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ของเฮาเนี่ยถือว่าทุกอย่างเฮาติดแล้วเพียงแต่ว่าต้องมาทนุถนอมเกี่ยวกับอีหยังพี่น้องต้องมาทนุถนอมคือต้นทุเรียนตอนนี้เพิ่งได้สามปีเพิ่งได้สามปีต้นมันก็กำลังสวยงามเฮาจะต้องใส่ใจเรื่องน้ำพี่น้องตอนนี้ก็เลยอ่าเป็นน้ำฝนก็ดีพี่น้องเป็นน้ำฝนวันที่สิบสามกรกฎาคมเป็นน้ำฝนก็เฮ็ดให้อ่า ได้ได้น้ำอยู่เห็นไหมพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องให้เด้มื้อวานนี่ใส่ปุ๋ยมื้อวานใส่ปุ๋ยมื้อนี้ก็เลยต้องให้น้ำพี่น้องคิดว่าฝนสิตกมื้อคืนนี่ฮ้องครึมพึมฟ้าดังก็บ่มีฝนพี่น้องนะคะเฮ็ดซุมนี้เฮาสิเก็บจากช่วงเที่ยงๆพี่น้องคุณสมบัติสิเอาดอกสดๆเมื่อโคราชสิบ่ปิ้งดอกมันงามอยู่พี่น้องนะคะอ่าประมาณนี้นะคะอันนี้คือบ้านสวนจำปาสารนะคะมีการเกษตรผสมผสานได้หลายอย่างตอนนี้ก็คือบอกนะคะอ่าทนุถนอมอยู่คือต้นทุเรียนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่ได้จังใดแต่ว่าต้น ฝรั่งกิมจูพี่น้องเอ้ยฝรั่งกิมจูนี่บ่ได้กินคันเฮาบ่ห่อพี่น้องคันเฮาบ่ห่อบ่ได้กินแต่ว่าน้อยหนาน้อยหนานี่อยู่ฝั่งทางหมักม่วงมหาชนกดกอยู่พี่น้องคุณสมบัติบ่มีเวลาย่างเลย ไก่สุกแล้วก็มีพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ไก่ดอกพี่น้องเพิ่งเป็นมาอีกสองอาทิตย์ก็บ่แน่พี่น้องอาจจะได้อ่ามาเขียบไปกินได้พี่น้องเนาะเอาให้ทุกคนได้เห็นอันนี้คือบ้านสวนจำปาสารเอาลักษณะบรรยากาศทั่วไปเช้าของวันอาทิตย์มาให้ทุกคนได้เห็นนะพี่น้องเนาะประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆจ้า